สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปซินโดมนั่นเองค่ะ คราวนี้จะมาต่อกันกับ น้องนางเอกหัวชมพูของเราเองเนี่ยนะ โอเค ปรับหน้าจอ ครั้งนี้เราเล่นเคียวโกะมาแบบสบายๆมาก คลิปสั้นแบบสั้นมาก แต่คิดว่ามาโดกันเนี่ยน่าจะยาว เอาล่ะ แต่เลือดเยอะนะ โอเค อุ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือยิง แล้วไงต่อ ยิงขึ้นได้ไหม ยิงขึ้นไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ยิงขึ้นไม่ได้เหรอ น่าจะไม่ได้นะคะ จะโจมตียังข้างบนยังไง อุ้ย แต่ว่าน้องไอ้นี่ได้แฮะ น้องแบบยืนบนอากาศได้ นี่แน่ แรงมาก แต่แบบมันต้องชาร์จใช่ไหมล่ะ ถ้าชาร์จนานอ่ะมีโอกาสตาย โอ้ยนี่ไง โหแรง แรงเอาจริง แต่อันนี้มันชาร์จด้านบนไม่ได้ มีแต่ท่านี้นะคะ ที่ชาร์จได้ ด้านล่าง ด้านล่างได้ อันนี้ด้านล่างไม่ได้ ถ้าท่าใหญ่ได้แต่ด้านบน เอ้ย ได้แต่ด้านหน้า นี่ไง อุ้ยเดี๋ยว กัดไกล เกือบโดน ไม่โดนแฮะ ต้องเฉียงระดับไหนวะ นี่ก็ไม่โดน เว้ย ผิดทาง นี่แน่ อุ๊ย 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 โดน โอ๊ย โอ๊ย อย่าทำน้อง คือแบบมันนานมากกว่าจะชาร์จเสร็จ โดนโจมตีมาแล้วประมาณ ครึ่งหลอดได้ โอเค ยังชิวๆอยู่นะด่านแรก ด่านที่ลำบากน่าจะเป็นด่านเอลซ่าไหม ไม่งั้นก็ด่านทีวีนะคะ ด่านทีวีน่าจะลำบาก นี่ก็ลำบากอะเนี่ย ขอลองปรับองศาก่อน ต้องไกลอีกเหรอ โอ้โห ว้าย ยากอ่ะ อันอย่างเงี้ยได้ อันนี้สูงเกินหรือเปล่า แต่แบบ โอเค อ่ะ อ่าฮะ ไม่เล่นแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เล่นที่สูงแล้ว ทีวีลำบากแน่นอน ทีวีอ่ะ ต้องอยู่กับที่อ่ะ เว้ย เจออาฆ่าแมลงอ่ะ มันไปต่อไม่ได้ต้องฆ่าแมลง แสกหน้าไปเลย แบบยากอ่ะ น่าจะยากที่สุดแล้วมั้ง มาโดกะ ต้องเล่นกับเพื่อนไหม ถึงจะแบบให้มันง่ายขึ้นหน่อย โอ้ ตรงนี้สบายเลย ถ้าเป็นทางตรงนี่คือแบบได้เปรียบอ่ะ เออ ก็คือทุกคนต้องมีข้อเสียใช่ไหมล่ะ เอ้ย โอ้ยไม่โดน มันมีไอ้แมลงพวกนี้เยอะจังวะ แล้วก็ไม่โดนด้วยอ่ะ โอเค อย่างน้อยก็ตีไอ้พวกกระจอกตรงนี้ได้นะ อย่าตามมาไม่เอา เหมือนแต่ละตัวละครจะมีด่านได้เปรียบของมันนะ แต่เคียวโกะเนี่ยได้เปรียบทุกด่านเลย งง ได้อยู่ ได้อยู่ ไอ้พวกนี้เราไม่รู้ว่าโดนแล้วมันโดนเป็นอะไรอะไม่เป็นไรหรอกเนาะ พลังชีวิตก็ไม่ค่อยลดนะคะ ไม่ค่อยโดนโจมตีหรือเปล่า เราแบบตีระยะไกลมันได้เปรียบกว่า โอ๊ยเดี๋ยว โอ้ผ่านได้ปะเนี่ย อันนี้ผ่านไปเลย เพราะว่ามัน โอเค ไม่ต้องชาร์จนาน ตอนแรกคิดว่าแบบผ่านไม่ได้แน่นอน แต่ไม่ต้องชาร์จนานก็โอเคแรงนะ เอาจริงโคตรแรงเลย โอ้อันนี้ไม่ได้ ผ่านไม่ได้ฮะ ต้องรอ ต้องรอ โอเค มันอยู่ที่พื้นอะเราต้องไม่โดดก็คือแบบ เนี่ย โห ไม่ทัน ไม่นะ เราต้องยิงเป็นแบบธรรมดาไหม อุ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมอะ ทำไมอะ ไอ้นี่เหรอ โอ้โห แรง แรงมาก โอ๊ย ไม่ทันเห็น ตายแล้วหนึ่ง ตาย ก็ง่ายอยู่นะ ตายง่ายเพราะว่ามันแรงหรือเปล่า เรายังไม่รู้อันติเลยนะคะว่าอันติคืออะไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้กับบอสก็ได้ อันติแล้วใช่ไหม ลองเลยเนี่ยอันติ อุ้ย โอ้ โอเค โอ้ย ใช้อันติแล้วก็โดนโจมตี โอ้ย โดนมันเดินใส่ ยามอบ ยามอบ โอเค เราใช้อันติ เห็นด้านบนหัวว่ามันจะลงอ่ะ เอ้ยนี่กันไกล ง่ายอยู่นะ ง่ายอยู่ ตายง่ายอยู่ ตายง่าย ตายง่ายอยู่ โอเค ก็โอเคนะ ก็ตายง่ายแบบ ชิวๆ 6 นาที น้อยกว่าเคียวโกะไปนิดนึง แต่ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่นะ